เอาอีกรอบเทียนยังติด เทียนยังติดไม่จุด
ผู้แทนกล่าวอวยพรใช่ไหม
สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ
พอยัง ก็วันนี้พวกเรามา ชุมนุมกันนะครับ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของพี่แต่ พลอากาศโทสมพรแต้พานิชนะครับ ซึ่งพี่แต่เองกับผมเนี่ย มีความผูกพันแล้วก็ ถือว่ารักกันมานานมาก สี่สิบ ปี ความสัมพันธ์ สี่สิบ ปีนะครับ ก็ วันนี้ถือว่าเป็นวัน ดีเป็นวันมงคลนะครับ ผม ในฐานะที่เป็น พี่แล้วก็อาวุโส ที่อายุนะครับก็เป็นตัวแทนจากสปส ขอให้พี่แต้นะครับ มีแต่ความสุขนะครับ มีความเจริญนะครับ มีความสำเร็จ มีสุขภาพร่างกายที่ สมบูรณ์แข็งแรง คิดหวังประการใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ
มีมี
ผมมั่นใจเหลือเกินนะครับว่า ตุลาเนี้ยเราจะได้เห็น พี่แต้อีกตำแหน่งอีกบทบาทหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นบทบาทที่ ได้มีโอกาสดูแลประชาชนดูแลคนมากมายนะครับก็ผมมั่นใจ มั่นใจมากขอให้สมปรารถนาทุกประการครับ
สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ สุขใจทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองล้นหลาม ให้คนรักมากมีหากิน ทำสิ่งใดจงรุ่งเรืองราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัยอ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ขอบคุณครับพี่ปูครับขอบคุณ